지금이야.
เบื่อหรือเปล่าเวลาจะซื้อหรือขาย ไอ ดี เกมโดนโกงทุกที ผมขอแนะนำแอดมินต้น ที พี เจ็ด เพจรับซื้อขายรหัสเกม Rov ที่ดีที่สุด มี ไอ ดี ให้เลือกตั้งแต่ ห้าสิบ บาทเป็นต้นไป หรือใครที่อยากขาย ไอ ดี เกม Rov ก็สามารถขายได้ที่เพจนี้เลย เพจแท้ยอดไลค์ แปดหมื่น ขึ้น ลิงก์เพจอยู่ใต้คลิปวอร์มด้วยนาคอยก่อนเกมแรก ไม่มีแก๊กใช่ไหม <laughs> ไม่มีแก๊กเนาะ เฮ้ยยืนวาร์ปรอด้วย เย้แค่ เฮ้ยลืมสไลด์ บายครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ ตั้งใจเล่นกันก่อน โอเค เราเคลียร์กลาง มือแข็งๆว่ะ มือแข็งแข็งมือแข็งแข็ง ข้างบน เฮ้ย แปลนี่แปลนี่ เจ้าล่างเหรอ ไม่เอามังกรเหรอ เราเล่นตามเพื่อนครับ ปะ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  นี่ไง เรียบร้อย ก่อนครับ ฮ่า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 เล่นเกมเร็วครับผม แล้วแข่งเดียวตอนเนี้ยกูอะ ฮึบ เฮ้ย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  โอ้ย เจ็บอยู่นะ <laughs> เจ็บจัดเลยเมื่อกี้ พี่คะทำคลิปเอนโซหน่อย เฮ้ย อย่างนั้นเลยเหรอ ได้อยู่นะ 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 แต่ต้องกดไลค์ก่อนนะครับ เดี๋ยวแอปนี้ไม่กดไลค์ได้เหรอ เมื่อไหร่ เมื่อไหร่ skin อีโวจะเวลเวลห้า ไม่เวลห้าครับ เอาแค่เวลสามพอ เพราะว่าไม่มีตังค์นะฮะ เฮ้ย รอดไปละ เฮ้ยหูรอด รอดก็บ้าแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ยฮึบ ฮึบ slow slow <laughs> สนิทละจ้านานๆเอาเดี๋ยวแท็กเลย เตบกี้มีเตบที่ทัทัทันทลา เฮ้ย ใช้แข็ง ใช้แข็งใช้ชีวิต เฮ้ย เอ้ยเอ้ยอ้า เกือบตาย นัวจัด เอาบนเลยปะเนี่ย ไป ต่อไปโบเคนมาครับโบเคน มาหล่อมช็อกมาเลยเหรอยังไม่ห้านาทีนะตีป้อมไม่ค่อยแรง ถ้าเราไปเอนโซ่เหรออยากเห็นขนาดนั้นเหรอโซโล่แรงไงนะ จะลองดูแล้วครับผม เอาเดี๋ยวดิ โอ้ยมึงผลักให้มันดีๆอย่างนี้ไม่ได้เหรอ เอ้ยสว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 ย นาคอสผมพยายามเล่นให้ได้แล้วแต่เล่นไม่ได้เลยอ่ะเอ้ยต้องฝึกบ่อยๆนะจริงๆผมว่านะ ต้องฝึกการเข้าออกอ่ะต้องฝึกการอ่าน skill ฝั่งตรงข้ามอะไรแนวๆเนี้ยนะ ฝึกการเดินเกมครับผมนาคอสถึงจะเล่นได้แบบมีประสิทธิภาพเฮ้ยเฮ้ยแต่แบบนี้ไม่ไหว ไม่ไหวแล้วก็ดันฮะ ไม่ไหวแล้วก็ดัน ฮึบ ลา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 เฮ้ย ปึ๊บ ปับว้าเอ้ยอย่าอย่าโดนหอกนะอย่าโดนหอกนะอย่าโดนหอกนะ อุ้ยโห ยันนู่นเลยนะ เล่นจะโลตันแต่ก็เล่นไม่ได้โอ้โหต้องฝึกครับผมฝึกอย่างเดียวครับผมไม่มีอย่างไหนช่วยได้แล้ว นอกจากการฝึกฝน ต้องให้เก่งกว่านี้ <laughs> จับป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 ับ ลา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  เฮ้ยเฮ้ย อุ้ยเกือบ มันจะเอาเพื่อนเราปะเนี่ย โอ้โห เรียบร้อย ฉีไม่ใช้อันติด้วย มันเป็นยังไง คอมเมนต์ยังไงอ่ะพี่นี่ไงครับคอมเมนต์ มีอย่างหนึ่งใช้ได้ hack map hack map ก็มาว่ะ เดี๋ยวผมขอใช้สมาธิในการเล่นเกมก่อนนะครับเฮ้ยเฮ้ยข้างบนเขานัวแล้วว่ะ แอคแท็กดิ
지금이야.
เราไล่ตัวนี้เราไล่ตัวนี้เพราะว่าตัวนั้นตาย อยู่แล้ว ถึงจะมาไอสิ โอ้ไม่ตายว่ะชุดเดียว เฮ้ยโอ้จะฟิกจับมันอ่ะเอ้ยเมื่อกี้ ฮึบ เฮ้ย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  เฮ้ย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 บินตายไปน่ะ โอ้แต่ตันตันสวยนะ <laughs> รอรอรอ คลองไหมเพื่อน คลองน่าจะ work แล้วเพื่อน กี่ดาวแล้วพี่เพิ่งยี่สิบเจ็ดดาวครับผมวันนี้เราจะมา solo rank ดูซิว่าไอการ solo rank เนี่ย มันสามารถ ขึ้นกอเลียสได้หรือเปล่านะ มันสามารถขึ้นได้หรือเปล่านะฮะสำหรับไอไอเรื่อง solo rank เนี่ยเราจะเริ่มที่คอนยี่สิบเจ็ดดาวนั่นเองนะ คือก็คอนต้นๆแหละยังไม่เยอะหรอก ถ้าขึ้นไม่ได้ก็ว่ากันไปถ้าขึ้นได้ก็โอเคนะฮะ แล้วก็จะไปเจอคนเก่งขึ้นเรื่อยๆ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  เราต้องเล่นกี่เกมเราต้องเล่นกี่เดือนเราถึงจะโซ <laughs> เราต้องเล่นไปถึงอีกกี่ อี พี นะฮะ เฮ้ยเฮ้ยนัวแล้วเหรอ ชิบหายละแท็กดีรออะไรอ่ะ โหเขาถอยกันแล้ว ใจตมาไอซิงเกล อืมพี่นี่มันก็ใกล้รีรีแรงยังครับ ไม่รู้เหมือนกันว่ารีแรงตอนไหนนะ ฮึบฮึบ อึบเออ ฮึบ ตีบ้านเดียวครับให้เพื่อนนัวไป ตามทางไปเลย จบบ้านไปเลยดาวแรกไปแล้วครับผมโอเคนะครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะฮะเดี๋ยวไปเจอใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็บายบาย